โอเค ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Minecraft เอาชีวิตไม่รอดเหมือนเดิมนะครับมา วันนี้ผมจะมาตามหา แหละกูพูดตั้งแต่เทคแรกแล้ว <laughs> วันนี้ผมจะมาสร้าง beacon ครับ ซึ่งไอ้ beacon เนี่ยมันเป็นไอ้แท่งเรืองแสงขึ้นไปนะ ก็ตามที่ผมเข้าใจก็น่าจะเป็นอย่างนั้น อันนี้คือผมอัดไปแล้วนะครับ รอบนึงแต่ผมลืมปรับให้มันเห็นภาพเกม Minecraft แม่งจอมืดเลยเฮีย แต่โชคดีนะครับที่ผมยังไม่ไปถึงไหนนะ โอเค ซึ่งไอ้ beacon เนี่ยมันต้องใช้ Nether Star ในการ craft นะครับ ซึ่ง Nether Star มันได้จาก Wither Skeleton เอ้ยไม่ Wither เฉยๆส่วน Wither อ่ะมันต้องใช้หัว Wither Skeleton โอเค อาจจะงงนิดหน่อยเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรนะครับมา เดี๋ยวไปกันเลยนะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหรืออาจจะสั้น ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมจะพยายามทำให้มันสั้นที่สุดนะครับ ไป เดี๋ยวไปตามหา Wither Skeleton กันเลย เราต้องการหัว Wither Skeleton 3 หัวนะครับ เอาแค่อันเดียวก่อนนะ โอ้ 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 ได้มาอีกหนึ่งหัวครับโหเกือบตายโอ้หัวที่สองมาแล้วโอ้โหกูตีตั้งนานบ้าเอ้ยโอ้ โอ้ เจอแล้ว โอ้ โอ้ สลาม สลาม เฮ้ยโหกว่าจะเจอบ้าเอ้ย มานานเพราะหา Wither เนี่ย เฮียแม่งเกิดน้อยชิบหาย มันไม่ได้หายากเพราะแบบฆ่า Wither มันหายากเพราะแบบ Wither มันเกิดน้อยบาย ตอนนี้ก็มาครบ3หัวแล้วเดี๋ยวผมลืมทรายว่ะ ที่เราต้องใช้ soul sand หรือเปล่า เขาเรียก soul sand ไหมนิดนึงอ่ะ อุ้ยเกือบตาย แหม่มาลอยกันซะได้ เลือดมันเป็นสีดำอะผมไม่เห็นอะโอ้โหเกือบตายหลายรอบมาก ลองหาห้องที่มีทรายอะ ผมจำไม่ได้อยู่ทางไหน น่าอยู่แถวนี้แหละห้องที่มีทรายอะ นี่ตรงนี้มี โอเคครับไป เรากลับไปบ้านกัน โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของแป๊บนึงนะคนดู ขออนุญาตเก็บของแป๊บนึงนะครับโหกระดูกได้มาอย่างเยอะอะดูดิ เดี๋ยวนี้ใช้อยู่ โอเคเก็บไปเก็บไปอันนี้ใช้อยู่เอามา โอเคเก็บใส่นี้ไปก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องการทอง โอเค ผมต้องการแอปเปิลนิดนึงอ่ะแอปเปิลทองไม่เยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอไปเอาแครอทเพิ่มก่อน แครอทโอเค โอ้โหแล้วพูหมดแล้วด้วย อ๋อ เอาแครอททองเพิ่มนิดนึงครับนิดนึง โอเค ไป มันน่าจะไม่ต้องใช้บล็อกอะไรเพิ่มแล้วหรือเปล่าใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราจะไปฆ่า Wither ไป คือผมไปดูใน YouTube มาผมเห็นเขาไปฆ่าใน DN อ่ะ <laughs> เอาไปเดี๋ยวผมจะไป DN ดูนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ แต่ไปดูก่อน โอเคไปเลย มาแล้ว DN ลงมาเลย โอเค มาครับตอนนี้เราอยู่ใน DN แล้วโอ้เกือบลงเมื่อกี้นี่ เฮ้ย กูมองหน้ามึงตอนไหนเนี่ยกูเพิ่งมา พี่กูเพิ่งมาพี่ ผมไปมองหน้ามันตอนไหนวะ เพิ่งมาเมื่อกี้นะ อะไรล่ะอะไรล่ะ โอ้ตีแรงเลย โอเคก็มากัน ผมเห็นเข้ามาด้านล่างตรงนี้อ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยใช่ไหม อ่ะกดลงไป3บล็อกอ่ะ4บล็อกดีกว่า ผมเห็นเขาขุดอย่างนี้นะผมดูมาก็เป็นอย่างนี้นะ โอเค ขุดเพิ่มอีกนิดนึง นี่ผมเห็นเขาทำงี้นะ ผมดูมาก็เป็นอย่างนี้นะไม่รู้คนอื่นทำไงนะ โอเคครับมาแล้วเราก็ อย่างนี้ปะ ใช่ไหมไม่ใช่ไหมใช่อย่างนี้ไหม โอเคแล้วก็วางไปเลย ตูมตูม มาแล้ว หัวมันก็จะติดใช่ไหม มันจะฆ่าผมไหมเนี่ย เดี๋ยวแต่ไม่ไปทำก่อน อุ้ย เอ้าชิบหายแล้วไง มันไปไหนแล้ววะ เอ้ามันไม่ติดชิบหายแล้วชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วคนดูผมต้องมาสู้กับมันวะ ผมต้องมาสู้กับมันโอ้โห โอ้ยยิงไม่โดนเลย โอ้ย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 บ้าเอ้ยทำไมมันไม่เป็นตามที่กูดูใน YouTube มาวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงคนดู ผมเผลอปรับโหมด hard ตอน เล่นในนี่อ่ะ อุ้ยแรงอ่ะ ผมจะตายคนดู ผมจะตาย โอ้ยจะตายตาย โอ้โหระเบิดไม่โคตรถี่ มึงควยอะไรล่ะ มึงควยอะไรล่ะ ควยอะไรล่ะ อ้อย แรงแรงแรง แรงแรง นี่แม่ง โอ้ย โอ้ยระเบิดมันถี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดโคตรถี่ ลงก่อนลงก่อน โอ้ โอ้ โอ้โอ้โย โอ้ระเบิดโคตรถี่ มาดิมาดิ โอ้โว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 ้จะตาย แอปเปิลทองหมด ไม่มีอะไรมาเลย โอ้จะตาย จะตาย จะตายจะตาย เอาหัวมันติด หัวติด เดินไปตีมันได้ไหมอะ โอ้มันกันได้กันได้ มาดิ มาดิ โอ้ย เออ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ยของ โอ้โห เดี๋ยวนะ โอเคอยู่ครบนะ ไม่รู้อะไรหายบ้าง โอเคครับมาครบครบ โอ้โหตายอีกเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ของฉัน ไม่มีแต่บล็อกอะไรวะเนี่ย เกาะผม โอเค บ้าเอ้ยมีแต่บล็อก ชี้มาไปไหนละ มาดิมาดิมาดิมา โอ้โหตายแล้ว โอ้ย ไก่แค่ Nether Star เนี่ย โอ้ ตายยากชิบหายไอ้ Nether Star เนี่ย ไม่สิ Wither ดิโอ้กูจะได้มาเนี่ยครับได้มาแล้วไป โอ้โหตายไปตั้ง3รอบหรือเปล่า ตายไปเยอะมากอะ ชี้เก็บไปเลยของนั้นไม่จำเป็น ไป ชี้มามันต้องใช้กระจกนะ ซึ่งกระจกผมมีหรือเปล่า อ่ะหีบไหนวะ อยู่นู่น กระจกแล้วก็ obsidian นะครับ เอา ทำไมผมเอาของมาแล้วเนี่ย โอเคไป เดี๋ยว โอ้โหหีบผมก็หายว่ะไป หีบหายไม่เป็นไรเดี๋ยวคราฟใหม่ได้ เราต้องการ นี่มรกตมา มรกตโอเค ต้องการ obsidian แล้วก็ กระจก ไปเดี๋ยวไปเอากระจกก่อน ตายอย่างยาก กระจก อ๋อนี่ไง ก็ obsidian นี่ครบพอดี ได้ยังเฮ้ยได้แล้ว ได้มาแล้ว Nether Star โอ้โห กว่าจะได้ โอเคเราก็จะสามารถขุด ภูเขาหรือขุดอะไรต่างๆได้เร็วแบบมากๆเลย มาเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เราต้องทำ9คูณ9หรือเปล่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 3 4 5 6 7 8 9เนี่ยไปด้วย จบ เปลือเปลือเปิฟเอาหมดไม่พอ เอามามรกต2บล็อกเอาเพชรมาด้วย ปรึบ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 โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปรึบ ปรึบปรึบปรึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเสียงวางไม่โคตรฟินอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เรียบร้อย วางไปปึ๊บ ปึ๊บ 3 2 1 ตุ้ม ตุ้ม 3 2 1 3 2 1 เรียบร้อย เย้ ผมทำได้แล้วอย่างนี้ครับมาเราจะดูบัฟนะ ไปเลยใช้ไปหนึ่งมรกตปุ๊บ เอ้าทำไมมันยังไม่ได้อะ อ๋อนี่ เอามา ตุ๊บ เรียบร้อยได้ปั๊บมาแล้วไหนลองดูดูสิจะเร็วแค่ไหน โอ้โหดูคนดู โอ้โห ขุดข้ามภูเขาง่ายๆเลยอ่ะโคตรเร็วอ่ะแล้วถ้าเราเอามาใช้กับ FTB มันจะเป็นยังไง โอ้โห ทุกคนดูทุกคนดู โอ้โหแบบถางภูเขาได้เลยอ่ะ โอ้โหโคตรเร็วอ่ะ เราสามารถถางภูเขาได้ โดยใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงแน่นอน นี่เราได้บัฟขุดมา ตุบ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 โอ้โห โอ้โหโอ้โห ขุดได้เร็วมากอ่ะดูดิ โอ้โห โอเค เคเพชรไม่ได้ใช้นะครับดีครับมาเดี๋ยวผมจะขุดอันนี้เอาไปเก็บไว้นะครับ เพราะว่ามันเอาไว้เคลื่อนที่ไง ไปขุดที่ไหนมันจะได้ขุดง่ายๆนะครับ โอเคเราขุดตรงนี้มาก่อน ตรงนี้มาก่อนเลย ตูมเรียบร้อยตรงนี้ตามมาปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค นะครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับมา part หน้าผมจะมาทำอะไรก็ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ